สวัสดีพี่น้องท้องถิ่นดินอีสาน ผมศิลามาหาคลิป กะเฮ็ดงานนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผมมีเมนูเด็ดมาฝาก สิเป็นหยังนั้นไปเบิ่ง เมนูขาดบ่ได้ก็คือส้มตำนั่นเด้อพี่น้อง กับปิ้งไก่เป็นโตพี่น้องเอ้ย กับลูกชิ้นอีกอันหนึ่ง แนวแซ่บๆ สิขาดเสียบ่ได้ก็คือนี่พี่น้องเอ้ย ก็คือหมี่และข้าวปุ้น <laughs> พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ผมก็สิป่วงๆ แหน่จักหน่อย ป่วงๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้
แต่ว่าน้ำลูกชิ้นมันหันเขาบ่ให้เฮา ถ้าบ่มีน้ำลูกชิ้นตัวนี้ถ้าจะแย่
บ่ขอบ่
จะซื้อนำกระเทย
ลูกชิ้นบ้านขามใหญ่
บ้าเหรอ ขายลูกชิ้นคุณต้องมีน้ำสิ
นี่เด้อพี่น้อง แนวกินกับส้มตำ มีนี่ล่ะพี่น้อง แนวกินกับส้มตำพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง แซ่บๆ
ฮัลโหล
เขาขายเอาอยู่บ่
จ้า อ้าว ไหนว่า 4 โมงครึ่ง
เออ พี่น้อง
เหรอ เค เค
เค เค แม่กินข้าวก่อน เล่นเลย
เล่นรอนะ ได้ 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 เค เค
เป็นยังก่อน
ลูกชิ้น
ลงที่หน้าโรงเรียนได้ไหม แสดงว่าหน้าโรงเรียนจะมีเซเว่น
มาเด้อพี่น้อง นี่ครับ
เป็นหยังก็เป็นแกง
เป็นหยังก็ต้องเทเอาดิ เทให้มัน
เทคอนเทนต์ ผักบุ้งพี่น้อง
โอ้ย เอานี่ผักนี้จังแซ่บอ่ะ ผมกำลังแซ่บ
เนี่ยกินกับตำบักหุ่งที่ถูกต้อง ก็คือผักพายพี่น้อง <coughs> แต่ว่าบ่แน่ใจว่าผักพายจังมือ เหนียวเหนียว
ผักพายมันเหี่ยวเนาะ
เหนียวเหนียว เหนียวคือคนอยู่ข้างๆ <laughs> เหี่ยวคือคนอยู่ข้างๆ
เหี่ยวคือกู เหี่ยวคือคนตายคนเท
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
กูฮอดแต่สิเป็นบานะ
คลิปนี้ผม Seela Pimvong ลาไปก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่แวะเบิ่งผีบ้าถ่ายคลิป <laughs> ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ